านเฮามีบ่ว่าปลาแซลมอนนี่บ่
นี่
น้ำพะเนียงมีบ่
อยู่ใต้กระดูกรัดน่ะ
มันก็มี
ใต้เขื่อนอุบลรัตน์
ใต้กระดูกรัดใส่นี่
ปลาช่อน
บ่
มีอยู่ปลาช่อนมีเส้น
อุบลรัตน์ก็มีบ่เดี๋ยวนี้
แมน
ปลาแซลมอนนี่นะ
แมน
ยามละ
นี่กระดูกรัดก็มีเป็นฝูงเลย
ปลาตัวคือวางซั่นวะ ได้กินเซฟมื้อนี่
ต้มหัวปลาแซลมอน
ปลา
นี่ครับเกลืออย่างเดียวเลย
ในปลามันจะใส่ปลาแซลมอนนี่ ไม่โคบ่
บ่แม่นไม่ใช่สีเราขายปลาแซลมอนอยู่ตลาดก็เลยไปซื้อของเรา
เออ
เราลอกเนื้อออกเราขายไอ้พวกไอ้
พวกกระดูกมัน
วาซาบิพวกอิหยังนั่นล่ะ
เนี่ยผมมีปัญญาซื้อดอกเฮาเอากินกระดูกนี่ละ
ไม่ใช่สีเราขายวาซาบิ
เอาซิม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  มานี่
โอ้ย
เอาเข้มๆหน่อยได้นะ เข้มสมเด้อผมเข้มสมมันขาดจังเลยดิ ขาดพริกนี่บ่ สิเผ็ดบ่ขึ้นหน่อยเลยวะ
ใส่มีรสชาติ
ใส่แต่เกลือซื่อนี่
บอกมาเห็นแล้ว ถึงมานี่พริกสดความนะ
มันบ่มีแล้ว
โอ้ยบ้านเท่าไหร่
กับแก้มมันซื้อหรอก ไอ้ขี้เราเฮ็ดไงก็ได้ดอกเฮา ขาดยังน้ำปลา แป้งนัวนี่ เออนี่ล่ะเคล็ดลับความอร่อยเขาไม่อีก เออน่ะกลางหม้อ มันเหี่ยบ่หรือยังเลยเมื่อกี้
หวาน
บนนี่
เป็นสูตร
โคตรเนาะเต่าทานอย่างดีเนาะ เกือบขึ้นเป็นอะไรเติมตนเกือบไหม
มาครับ
<laughs> เกือบมากัน
มาครับ
โอ้ย
ไปนั่มไล่ข่าว
ไปน้ำมาข้าวเอาน้ำปากมันบ่
โอ้ยไล่ข่าวควันฟาดหรอก
ใส่หมักนาวบ่ไอ้
เดี๋ยว
เอาพริกผงห้วยน้ำเลยบ่
ได้ครับ คือ เฮาใส่ตามถ้วยไหมครับ
เอาไว้
เน่ากับพริกผงนี่เฮาใส่ตามถ้วยเลย
แม่ไปปรุง
แม่นครับ
เอา
รสชาติแบบใด
ต้มให้มันสุกไว้ก่อนให้รสชาติกลางๆไว้ก่อนบ่ อู้ยฝนก็สิตกสิบ่ได้ไปไต่กบบ่มื้อนี้ โอ้มื้อนั้น
มีสิทธิ์ครับมีสิทธิ์
เฮ็ดคลิปไปอ้อมกบคนเบิ่ง 3-4 แสนได้
โอ้สุดยอดครับ
กบที่เฮาไปไต่มื้อนั้นแหม
เอาแล้ว
เอาไหนแล้วล่ะวะ
ได้ครับ
ยังบ่นี่
นี่ครับ
ใบกะเพรา เอาคือบ่ใส่ หอมเนี่ยบ่ใส่บ่ไอ้
แต่จังว่าเดี๋ยวคือบ่ออกมาใส่
ไอ้ซอยมาเลยโอ้บ่ทันแล้วลืมซอยหอม
หอมลงใส่
ไหนนี่เอาแบบเนี้ย
อุ้ย ใส่ต้ม
หอมกินใบกะเพราไหม ใบกะเพราอย่างว่าใบกะเพราม่วงไหม
ใส่ต้มหอมอยู่ซอย อันเฮาใส่ต้มใส่หยัง
จังตักขึ้นมาเบิ่งเลยตักหัวขึ้นมาเบิ่งเลย ว่ามันไข่เหลืองหุย จังเดี๋ยวผมซิมมึงเลย ผมซิมได้ผมซิมได้
ยากเดียว
ภาษาที่เราเฮ็ดได้เขาเจ้าก็กินเบิดละ
กินก่อนพวกขังอย่างเงี้ยเรา18โอ้ว่าเพื่อนดูนี่กินไปเลย
สุดยอดได้
อยู่ไหนเลย
คือแซ่บแต่ว่า ตักได้บ่
มาแม่มาเดี๋ยวนี้ เออเอาแจ้ถามเด้อมาด่า
มา ว้ายสุกแล้ว นี่นะจัง
ขาคู่ของกัน
โอ้ บ้านเฮามีบ่ว่าปลาแซลมอนนี่บ่
นี่
น้ำพะเนียงมีบ่
ว่า
มันก็
ใส่กันอุบลรัตน์น่ะ
ใต้เขื่อนอุบลรัตน์
ใส่กันอุบลรัตน์ใส่นี่
ปลาช่อน
บ่
ปลาช่อน
อุบลรัตน์ก็มีบ่เดี๋ยวนี้ปลาแซลมอนนี่นะ
แม่น
ยามละ
อุบลรัตน์นี่เป็นฝูงเลย
ปลาทูคือวางซั่นบ่
เป็นตัวไทยดาวเนี่ย
เนื้อคนละเนื้ออยู่เนื้อคนละเนื้อนะปลาแซลมอน
บ่แม่นปลาสวายบ่ เบิ่งดีบ่ล่ะ ผมว่ามันปลาสวายเด้เขื่อนอุบลรัตน์นั่น เอา จวด เอาละมานี่ปรุงเอาเด้อผู้ใดมักรสใดก็ได้ อันนี้รสกลางรสกลางที่รสกลาง เข้าไป ไอ้จัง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  เอาปรุงเอาเดี๋ยวหา